สนับสนุนโดย Major Cineplex ซื้อตั๋วหนังผ่านมือถือครั้งแรกในเมืองไทย สะดวกสบายเพียงเข้าไปที่ เอ็ม ดอท เมเจอร์ซินิเพล็กซ์ ดอท คอม จากมือถือทุกระบบ
สวัสดีครับ Mango Musika วันนี้คึกคักมากครับเรามีโอกาสต้อนรับวงร็อกวงหนึ่งที่วันนี้ขนกันมาเต็มเวทีเลยทีเดียว วงร็อกวงนี้นะครับถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณสิบปีก่อน เขาคนนี้ครับสร้างชื่อให้กับวงการเพลงบ้านเราในฐานะแฝดร็อกคู่แรกของประเทศไทย วันนี้เขากลับมาแล้วครับกับอัลบั้มเต็มที่ทำงานเพลงด้วยตัวเองแทบทั้งหมดนะครับสำหรับวงดนตรีที่มีชื่อว่า Bangkaew เชิญพบกับอัลบั้มใหม่ของพวกเขาครับกับเพลงแรกที่หยิบมาแนะนำกันโสดไม่รู้ตัวครับ
อยู่ดีๆก็โดนเธอทิ้งไม่รู้ตัว วันที่รู้ฉันตั้งตัวไม่ทัน น้ำตามันไหลหัวใจสลายก็คนที่รักนอกใจ แอบแบ่งปันหัวใจให้ใครคนนั้น เจ็บ ที่รู้ว่าเธอหักหลังกัน แล้ววันนี้ฉันก็ไม่เหลือใครเป็นโสดแบบไม่รู้ตัวเป็นโสดแบบเธอทิ้งไป รักเธอหมดใจแต่เธอก็แอบมีเขาเป็นโสดทั้งที่ยังรักเธอเธอเคยถามฉันหรือเปล่า ว่าฉันต้องการไหมสิ่งที่เธอให้มาเปลี่ยนฉันเป็นแค่แฟนเก่า นึกกี่ครั้งยิ่งทำให้ช้ำใจทุกที เรื่องวันนี้ที่เขาและเธอแอบคบกัน น้ำตามันไหลหัวใจสลายก็คนที่รักนอกใจ แอบแบ่งปันหัวใจให้ใครคนนั้น เจ็บ ที่รู้ว่าเธอหักหลังกัน แล้ววันนี้ฉันก็ไม่เหลือใครเป็นโสดแบบไม่รู้ตัวเป็นโสดแบบเธอทิ้งไป รักเธอหมดใจแต่เธอก็แอบมีเขาเป็นโสดทั้งที่ยังรักเธอเธอเคยถามฉันหรือเปล่า ว่าฉันต้องการไหมสิ่งที่เธอให้มาเปลี่ยนฉันเป็นแค่แฟนเก่า เป็นโสดแบบไม่รู้ตัวเป็นโสดแบบเธอทิ้งไป รักเธอหมดใจแต่เธอก็แอบมีเขาเป็นโสดทั้งที่ไม่ต้องการเธอมาเปลี่ยนฐานะฉันทำไม ฉันรักเธอแค่ไหน ก็รู้ดีแต่วันนี้เป็นได้แค่แฟนเก่า
เอาละครับหลังจากโชว์ลวดลายลีลาร็อกของพี่น้องฝาแฝดร็อกคู่นี้นะครับเราจะมาพูดคุยกับบาสและบอลแห่งวง Bangkaew กันถึงงานชุดใหม่ของพวกเขาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวครับบาสครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่วัด
สวัสดีครับพี่ นี่เป็นนี่
<laughs>
เป็นธรรมเนียมครับ
เป็นประจำธรรมเนียมครับเจอ
อ่า
เจอกันต้องไหว้กัน
เจอหน้ากันต้องสวัสดีครับ
อืมอืมอืมฮะเอาละครับ ถ้าย้อนกลับไปวิไม่น่าเชื่อนะฮะบาสกับบอลนี่เข้าบอร์ดวงการเพลงมานานถึงสิบปีแล้วตั้งแต่ปี
สิบปี สิบปีแล้วครับ
สิบปีแล้วสี่สิบห้า
สี่ห้าที่น่า
อัลบั้มแรกครับ ใช่ครับ
ใช่ตั้งแต่ทั้งคู่เริ่มปรากฏตัวในรายการตีสิบก่อนด้วยซ้ำใช่ไหมฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็มีผลงานมีอัลบั้ม
ครับ
ครับ
มีเล่นหนังกันบ้างด้วยประปรายนะครับ
ครับ ครับใช่ครับ
ตลอดสิบปีที่ผ่านมามีอัลบั้มทั้งหมดกี่ชุดละ
โอ้
ถ้าอัลบั้มจริงๆก็
มาหนึ่งเต็มถ้าเป็น Bangkaew จริงก็ประมาณสักสี่ห้าชุดนะครับแต่ถ้ารวมพิเศษรวมแล้วก็เก้าแปดเก้าชุด
ครับ อือฮึ อืม
ครับ
ในอยู่ในวงการมาสิบปีมีอัลบั้มรวมแล้วประมาณเก้าชุด
ครับ
จนก็มาถึงจนมาถึงชุดนี้
ครับ
เป็นชุดที่สิบชื่อชุดพัฒนาการเลย
ครับ
ฮะ
ถ้าถ้านับเป็นอัลบั้มของ Bangkaew จริงๆเนี่ย
ครับ
อัลบั้มที่สี่
ประมาณอัลบั้มที่สี่
อืมฮะ
เพราะ Bangkaew จะมีอัลบั้มพิเศษแต่พวกนี้เราไม่นับ
อ่าฮะฮะ
อัลบั้มพิเศษอัลบั้มหนังอะไรพวกนี้
อ่า
ครับก็คิดว่าเป็นอัลบั้มที่สี่แล้วกันครับ
ครับ
ครับ
ชุดพัฒนาการ การทำงานของอ่าการทำงานเพลงในอัลบั้มชุดนี้ก็เหมือนกับชื่อชุดคือพวกเรามีพัฒนาการ หรือว่าหลายเท่าตัว
พัฒนาการเนี่ยคือ พัฒนาการก็คือเป็นเป็นคอนเซปต์ที่เราตั้งกันไว้
ใช่
ครับ
ตอนแรกคือตอนแรกอ่ะผมตั้งคอนเซปต์
ครับว่าอย่างอัลบั้มนี้มีอะไร
Bangkaew ไว้เป็นหยินกับหยาง
อือฮึ
ซึ่งคนจะถามเสมอบาคนไหนบาคนไหนบอล
ครับ ครับ
ผมก็เลยคิดว่าเออความจริงหยินกับหยางมันคือฝาแฝด
อือฮึ
แต่มันมันมีความต่างที่แค่ขาวกับดำ
อือฮึ
ผมก็เลยก็เลยมามองว่า Bangkaew คืออะไรผมก็เลยกล่าวว่า
อืม
Bangkaew ส่วนหนึ่งก็เป็นเพลงลักษณะฟังง่ายๆฟังสบายๆ
ครับ
เพลงออกขายแบบคนต่างจังหวัดที่ชอบชอบกันใช่ไหมครับ
อือฮึครับ
ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นสีสันใหม่ที่เราจะแต่งเติมมันเข้าไป
อืม
ก็เหมือนกับว่าความจริงมันคือหยินกับหยางน่ะ
ครับ
แล้วมามาสุดท้ายที่เพลงพัฒนาการอ่ะเป็นเพลงที่ผมแต่งแล้วผมแก้เนื้อบ่อยมากเลย
อืม
มันแต่งไม่เสร็จสักทีครับ
สิบทีน่าจะได้
ครับ
จนจนวันหนึ่งวันนั้นไปแล้วเห็นคำว่าพัฒนาการรู้สึกว่า
ครับ
ความจริงคำนี้มันมันมันเจ๋งมากเลยนะแต่
มัน
ครับ
คนมองข้ามมากเลย
ครับ
ก่อนจะรักกันก็ต้องสานสัมพันธ์ต้องพัฒนาใช่ไหมครับก่อนที่มันจะเป็นถนนมันก็เป็นดินมาก่อนใช่ไหมครับ
อา
ก่อนจะ
อะฮะ
ตอนนี้น้ำมันแพงคนก็ไปติดแก๊สใช่ไหมครับ
มีรถก็ ใช่
อืม
คือคนจากเป็นดินก็เป็นจากดินก็เป็นดาวเยอะแยะไปนี่คือการพัฒนาผม
ครับ
ใช่
ผม
อืม
พัฒนาการอยู่รอบตัวเรา
ไม่ได้บอกว่า อัลบั้มนี้คือเราเราเก่งขึ้นไม่ใช่แต่จะบอกว่าความจริงพัฒนาการ
ครับ
การอยู่
อยู่รอบตัวเรา
รอบตัว
อืม
แค่นั้นเอง
เราตลอด
อืมความหมายค่อนข้างลึกซึ้งทีเดียว
ครับ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันพัฒนาการในความหมายคือว่า เราสองคนใช่
โตขึ้นก็โตขึ้น
ก็
โต
อะไรอย่างเงี้ย
โตขึ้นใช่ครับ
ขึ้นแล้วก็ มีโอกาสในการทำเพลงด้วยตัวเองทั้งหมดทั้งสิบ
ครับทั้งหมดครับ
ครับ
เพลง
ครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งเนื้อร้องทำนอง
ร้องทำนองตัวดนตรี
ทำนองเรียบเรียง
การเรียบเรียงเสียงประสานทั้งหมด
ครับครับทุกอย่างทุกชิ้นครับ
ครับ
แสดงว่าตลอดทั้งสิบปีนี่เก็บเกี่ยวประสบการณ์เต็มที่ที่อยู่ในวงการ
ครับ
ใช่ครับ
ก็พยายามศึกษาเรื่อยๆครับ
อืม
ใช่ครับ
อืม
พยายามหาข้อมูลใหม่ๆ
สิ่งที่ยากที่สุด
อืม
สิ่งที่ยากสุดสำหรับเราคือการสร้างงานตัวเอง
อือฮึ เพราะว่า
เพราะว่าคือเราเหมือนเรามีขอบเขตของตัวเราคือด้วยความที่เราเป็นดูโอไม่ใช่วงดนตรี
อะฮะ ครับครับ
ถ้าวงดนตรีเนี่ยเราจะเพิ่มเติมเยอะได้แต่เราเป็นดูโอเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะทำอะไรมันเยอะๆได้ก็ต้องรู้ว่าอะไร
อือฮึ ครับ
ขอบเขตของเราคืออะไร
แค่ไหน
อืม
นั่นคือสิ่งที่ยากคือเรื่องการตัดสินใจครับ
เกินได้แค่ไหน
อืมครับพอโตขึ้นสิบปีผ่านมาโตขึ้นความคิดความอ่านกว้างไกลประสบการณ์ที่กว้างไกลก็
ครับ
อยากจะทำอะไรที่เป็นลายเซ็นของตัวเองมากขึ้นอืมพัฒนาการค่อนข้างชัดเจนมาก
ครับผม
ครับ
ครับอ่าเพลงแรกที่จบไปโสดไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวครับ
ครับ
อ่าเป็นเพลงรักที่อันนี้ใครเป็นคนแต่งอะ
บาสเป็นคนแต่งครับบาสบาสแต่งทุกเพลงครับ
บาสคนแต่งครับบาสแต่งทุกเพลงครับ
อ๋อเหรอครับ
ครับ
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 คือโสดไม่รู้ตัวเนี่ยเราเจตนาที่จะเอาเพลงนี้เป็นเพลงแรกเพราะว่าเพลงนี้มันมีความเป็น Bangkaew มากที่สุด
มากที่สุด
อืม
มันมีกลิ่นอายของของความเป็น Bangkaew อยู่
อืมใช่ถ้าใครเป็นแฟนของ Bangkaew คงจะรู้สึกใช่ครับ
ถ้าเป็นแฟน Bangkaew จะรู้สึกว่ามันมีความเป็น Bangkaew อยู่
มันเป็นป๊อปร็อกสูงมาก
ซึ่งซึ่งความจริงเราก็รู้ว่าความจริงทุกวันนี้ดนตรีมันไปไหนแล้ว
ครับ
มันมันไปไกลมากแล้วแต่เราเลือกที่จะยืนจุดยืนว่า
ครับ
เราเกิดแบบนี้นี่คือสิ่งที่เราต้องการให้คนนี่คือ
อือฮึ
Bangkaew
ครับ
นี่คือ Bangkaew ที่ทุกคนเคยรู้จัก
ครับ
แต่สิ่งที่เราสอดแทรกขึ้นเข้าไปคืออย่างพวกเครื่องสายสิ่งสังเคราะห์ที่เราใส่ไว้ในเพลงเนี่ยกระจุงกระจิ
ครับ
เราพยายามซ่อนไว้
งนิดๆหน่อย แต่เราไปเปลี่ยนในเรื่องของเพลงเร็ว
อืม
เพลงเร็วนี่คือเรา
เปลี่ยนเลย
คนละเรื่อง เราก็เราก็ไม่เหมือนวงไหน
อืม ครับ
ครับแต่ไม่ใช่บอกว่าเพลงเราเจ๋งเพลงเราเก่งไม่ใช่ก็คือบอกว่าเราก็มีความแตกต่าง
อืม
แล้วก็แตกต่างกับสิ่งที่เราเคยเป็นเท่านั้นเองครับ
ครับ อ๋อสาเหตุที่ บาสกับบอลเลือกเอาเพลงสดไม่รู้ตัวมามามาแนะนำให้คุณผู้ฟังหรือว่าแฟนๆของ
ครับ
Bangkaew ได้ฟังกันก่อนว่าอย่างน้อยมีเป็นสำเนียงเป็นกลิ่นอายของ Bangkaew ที่คนคุ้นเคยเมื่อสิบปีก่อน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ทีนี้ไอ้สิ่งที่เหลือที่เราบอกว่าเป็นพัฒนาการของเราเองเนี่ย
ครับ
ต้องไปฟังในอัลบั้มเต็มเพราะมันจะมีเพิ่มเติมเข้า
ใช่ครับ มีหลายแนวแล้ว
ใช่ครับ
มาตลอด
หลายแนว
ครับมีหลายแนวเลยครับ
อืม ครับ
คือจริงๆเนี่ยเมื่อปีห้าหนึ่งเนี่ยเราได้ทำอัลบั้มชุดที่สี่
ปลายปีปลายปีห้าหนึ่งเนี่ยเราทำเราออกเทปอัลบั้มสุดท้ายคือปีห้าศูนย์
อาครับ ครับ
พอปลายปีห้าหนึ่งเราทำอัลบั้มมันเสร็จแล้ว
ครับ
เราก็กำลังจะออกแล้ว
เราอยากเปลี่ยนเฉดดนตรี
อีกความจริงอีกแค่สองอาทิตย์เราจะส่งเพลงนะครับ
อืม อา
แต่อยู่มาวันนึงเรารู้สึกว่า
แต่ครับ
เราเหมือนเราล้นอะเราหลงทางว่า
เปลี่ยนปรับ
ครับ
ทุกครั้งที่ดนตรีมันเปลี่ยนเร็วมากสี่ห้าปีที่ผ่านมาครับเดี๋ยวก็มีสกาดักเก้เดี๋ยวก็
ใช่
นู่นนี่นั่น
มีสารพัดขึ้นมา
ครับ
จนรู้สึกว่าเราก็เหมือนด้วยความที่เราเป็นนักดนตรีเราก็อยากทำอะไรใหม่ๆแต่บางทีด้วยความที่เราซนเกินไป
ครับ
จนเราเลยขอบเขตว่าเราคืออะไรไป
จริงๆนะปีห้าหนึ่งสนมาก
อา
ตอนนั้นผมคิดแบบเฮ้ยผมอยากทำแบบหนักๆผมอยากทำอะไรเงี้ยให้แบบคนตกใจไปเลยแต่แต่คิดไปคิดมานั่นคือ
ให้คนงงเลย แต่ ไม่เกิดประโยชน์
สิ่งที่ผิดคือเราไปลบสิ่งที่เรามีอยู่
ใช่ครับ
อืม
ผมก็เลย
ครับ
เบรกอัลบั้มนี้ไปคือเพลงสิบเพลงนี้คือโละทิ้ง
ครับ
ดูทิ้งใหม่หมด
หมดเลย ครับ
อืมน่าเสียดาย
แล้วเราก็ไปไปเล่นคอนเสิร์ตกันอย่างเดียว
ครับ
ระหว่างเราก็แต่งเพลงหาประสบการณ์
ใช่หาแรงหาแรงบันดาลใจศึกษาข้อมูล
หาแรงบันดาลใจเพิ่มเพิ่ม แต่งเพลงไปเรื่อยๆ
อืม
อัลบั้ม
จน
ชุดนี้ต้องบอกพี่ก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิบเพลงนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง
เป็นเรื่องจริงครับ
อืม
ของคน
เป็นเรื่องจริงของคนเลยครับคือในสิบเพลงนี้ถ้าเกิดคุณซื้ออัลบั้มเราไปเนี่ย
ครับ
คุณต้องชอบหนึ่งเพลง
ถ้าไม่ชอบแสดงว่าคนคนนั้นไม่มีความรู้สึกละ
อืม
จริงๆกล้าพูดอย่างนั้นเลยครับ
<laughs> เหรอครับเออเพราะว่ามันมีครับมีความรู้สึกที่หลากหลาย
มันสิบรสเลยนะครับ
คือสิ่งที่ผมอ่ะผมอาจจะรู้สึกไปเองนะครับ
ใช่ไหมครับ
ว่าความจริงเพลงสมัยเนี้ย มันหายไปอย่างหนึ่งคือ
ความ
ความเป็นจริง
ความเป็นจริง
อืม
คือผมผมเป็นคนที่แต่งเพลงเป็นภาษาพูด
ครับ
เหมือนอย่างที่บอกว่าเจ็บเมื่อรู้เจ็บที่รู้ว่าเธอหักหลังกัน อันนี้ไม่ต้องแปลว่าคืออะไร
อะฮะ
แต่บางอย่างอาจจะมองว่ารักเธอมองที่ปลายฟ้าอะไรอะไรพวกนี้คือมันเป็นภาษาสวยงามใช่ไหมครับแต่ไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะครับ
ครับ ครับๆ
แต่ผมรู้สึกว่าผมอยากเป็นภาษาบ้านๆภาษาตรงๆ ที่ไม่ต้องแปล
พูดความหมายตรงไปตรง
ตรงตัว
ใช่ครับฟังแล้ว
มาไม่ต้องอ้อมค้อมไม่ต้องอุปมาอุปไมยใดๆอืมๆ
ฟังปุ๊บรู้เรื่องเลยใช่ครับ
ก็เลยก็เลยคิดว่านี่แหละคือ
ครับ
signature แบบ Bangkaew คือแบบนี้เราก็เลยคิดว่าเราต้องทำแบบนี้
อืมครับ
เราก็เลยเลือกว่า
ครับ
อย่างที่ผมบอกข้างข้างต้นคือหยินกับหยาง
ครับ
ขาวนี่คือแบบ Bangkaew ที่เคยมี
ครับ
แต่จะทำยังไงให้ให้มันฟังแล้วมันมีความพัฒนาขึ้นมันโตขึ้นเราก็ต้องสอดแทรกของดนตรีเรื่องของสัดส่วนเพิ่มเข้าไป
ครับ ครับ อืม ครับ
แต่สิ่งที่ใหม่ที่สุดคือดนตรีในภาคเพลงเร็ว เพลงจังหวะกลางๆจังหวะโจ๊ะๆเนี่ยเรามีแบบ
ใช่ทักษะ ของดนตรีเยอะ
เยอะเลยเพียบเลย
อย่างเช่นเพลงอะไรมั่งที่ที่มันดูจะแตกต่างจาก Bangkaew ที่
ขึ้น เพลงแรกพัฒนาการเพลงแรกเลยครับ
พัฒนาการครับถ้าเกิดว่าถ้าถ้าเกิดได้ดู
ชื่อเพลงพัฒนาการเลยใช่ไหมอา
ใช่ครับ
teaser teaser นั่นคือเป็น part part หนึ่งของเพลงพัฒนาการ
ครับ
ครับ
ซึ่งเพลงพัฒนาการจะเอาดนตรีแนวฟังก์ กับพังก์
อืม
กับพัง
ครับ
มาผสมกันซึ่งความ
มาผสมกัน
อืม
จริงฟังก์กับพังก์คือคือคนละโลกกันเลย
ครับ
ฟังก์ฟังก์จะเล่นเป็น groove จึกจึกตะจึกจึกตะแต่พังก์จะจึกตะจึกจึกตะ
ครับ
ลองผสมกัน
อือฮึ
อะไรเงี้ยก็มีการ slap bass มีการ อะไรพวกนี้ครับ
ถ้าพูดถึงเมื่อตะกี้นี้ทั้งบาสทั้งบอลบอกว่าเมื่อสี่ปีที่แล้วเคยทำอัลบั้มมาชุดหนึ่งที่บอกว่า
ครับ
จะใส่เต็มที่กับกับกับให้เห็นฝีมือดนตรี
ครับ
คือไอ้อัลบั้มชุดที่ว่าเป็นอัลบั้มชุดเรียกว่าเป็นเป็น hidden track ไปเลยนะคือไม่ได้ถูกนำออกมันมันเป็นเพลงแบบไหนอะตอนนั้นอะเราทำเพลงอะไร
ซึ่งซึ่ง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีพัฒนาการครับ
มันเป็นเพลง
อ๋อเหรอ
หนึ่งในพัฒนาการด้วยครับ
อ
พัฒนาการครับ
แต่พัฒนาการนี่คือปรับเปลี่ยนโครงสร้างนิดหนึ่ง
า ครับ
ใช่ครับตามสมัย
อืมแหมไอ้อ่าเพลงชุดที่หายไปนั่นน่าสนใจมากนะวงวันวันหลังก็ลองรีมิกเอาให้แฟนได้ฟังกันเป็นเพลงแบบไหนตอนที่เราคิดอยากทำเ
ครับครับครับได้ครับได้ครับ
มันก็
ป็นเป็น metal หนักๆหรือว่า
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
เป็นอืม
ผมทำเป็นเหมือนล็อกสมัยใหม่ที่มีสัดส่วนในเพลงภาคของเพลงช้า
คือ
อืม
มันก็จะมีสัดส่วนเยอะเลย
คือเพราะถ้าเป็นนักดนตรีฟังก็จะรู้สึกว่าเออมันก็มีมีอะไร
เออมันก็มีอะไรไง
อืม
แต่พอมาเป็นคนฟังเพลงรู้สึกว่ามันอึดอัด
อืม
มันเยอะไปแต่ด้วยความที่เราจะซนมากเราอยากทำอะไรใหม่ๆดูบ้างอะไรเงี้ย
อืม อืม ชุดนี้ก็เลยพูดง่ายๆจะผสมผสานระหว่างตลาดกับสิ่งที่เราอยากเล่นให้มากขึ้นยังยังยังอ่ารักษา
ครับครับ เนี่ยคือ
ต้องบอกว่า
ท้ายท้ายสุดท้ายสุดเลยผม
ฐานความฐานแฟนเพลงเดิม
ผมกากบาทของอัลบั้มไว้ว่า ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ต้องอยู่บนพื้นฐานการฟังง่าย
ๆอืม
จะเล่นยากหรือเล่นไม่ยากไม่รู้แต่ต้องฟังง่าย
อืม
ครับ
ฟังง่ายเล่นยากก็ก็ว่า
เล่นยาก
ส่วนจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นฟังง่ายเล่นยาก
ฟังง่ายเล่นยาก
ฟังง่ายแต่เล่นยาก
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นครับ
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
คือจงใจ
จงใจให้มันอืม
จงใจให้มันฟังฟังแล้วมันไม่รู้สึกว่ามันซับซ้อนฟังง่ายแต่พอมาแกะรายละเอียด
อืม
detail ปุ๊บเฮ้ยมันไม่ง่ายเว้ย
เป็น ครับ
ซึ่งนักดนตรีก็จะสนุกด้วยเวลาเล่นบนเวทีใช่ไหมอืมครับ
ใช่ครับผมอยากให้ให้มันเป็นอย่างนั้นครับ
อยากให้แบบ
เราเองก็มีความสุขในการเล่น
ครับ
ใช่ครับ
เพลงเพราะมันมีความซับซ้อนของ
คือด้วย
ใช่
ดนตรีทำให้เราลอง
ความที่เราหายไปนานเนี่ยเราก็อยากให้แบบ การกลับมาแล้วก็อยากเออให้เพื่อนๆให้คนที่เคยชอบเราเคยติดตามเรารู้สึกว่าเออมันมีอะไรใหม่ๆมากขึ้น
ครับ
ได้มีความสนุกสนานกับงานเรามากขึ้นเท่านั้นเองครับ
ครับ ตลอดสิบปีที่ผ่านมาในช่วงประมาณห้าหกปีแรกอ่าที่เป็น Bangkaew ยังมีอัลบั้ม
สารพัดครับ
แรกๆมีเพลงลงอ่าอัลบั้มโรงเรียนผู้ชายหรือก็แล้วแต่ช่วงนั้นเรียกว่า ไม่ห่างหายจากแฟนเพลงยังยัง
ครับ
ทำงานทุก
พบปะตลอด
คือด้วยความที่ตั้งตั้งแต่
ทำงาน
ขึ้นเวที
ปี
ติดติดกัน
คอนเสิร์ตอะไรต่าง
ตั้งแต่ปีสี่สิบห้าเนี่ย Bangkaew จะอยู่แต่งเพลงเข้าห้องอัดโปรโมททัวร์คอนเสิร์ตแต่งเพลงเข้าห้องอัดอย่างเงี้ยวนวนกันถึงปีห้าสิบ
ติดกันห้าปี
ๆครับ
เราก็รู้สึกว่าเราเราเหมือนเราเจอเรื่องเดิมๆตลอดจนรู้สึกว่าความความสนุกของเรามันหายไป
ครับอืม มันเกิดความซ้ำซากจำเจใช่ไหมอืม
ไม่เหมือนตอนที่เราออก ไม่เหมือนตอนออกไปเอาว่าใหม่ๆรู้สึกว่ามันสนุกมากเลยไปงาน
อืม
เราไม่รู้ไง
ไหนก็คือแบบมันมันคือโลกใหม่
ครับ
จนวันนึงเรารู้เรารู้กลไกของมันแล้วเราก็รู้สึกว่า เราอยากทำในสิ่งที่เราอยากทำ
อืม
ก็เลยว่ามาทำอัลบั้มปีตอนปีห้าหนึ่ง
ครับ
ก็ไปไปมาก็ไปกันใหญ่เลยคราวนี้
<chuckles> ครับ
ด้วยความก็เลยแบบ
คนก็อยากลองอะไรใหม่ๆครับ
ครับ ครับ
ก็เฮ้ยไม่ได้เราต้องต้องเรียกตัวเองกลับมาแล้ว
ปีห้าหนึ่ง
ครับ
ก็เลยขอพักแล้วก็ไปเล่นคอนเสิร์ตตามงานต่างจังหวัดแล้วแล้วก็แต่งเพลง
ขอเบรก
ไปกันใหญ่ที่บาสว่าคือหมายถึงว่าเราหยุดตัวเองคือไม่ไม่ทำงานคือหมกมุ่นกับการทำเพลงอย่างเดียวเลยนะครับ
อ่าทอมปปีห้าสามนี่คือเรามาตั้งโจทย์ว่า
อัลบั้มนี้จะพูดถึงอะไร
เราจะอัลบั้มใหม่อัลบั้มนี้จะพูดถึงอะไรก่อนครับ
อือฮึ อือฮึๆ
เพราะว่าการการผมว่าการผลิตงานอ่ะคงไม่ได้ยากมากแต่
ครับ
ยากที่สุดคือการตัดขอบของงานว่างานอัลบั้มนี้ควรจะไปทิศทางไหนจะพูดถึงเรื่องอะไร
อืม ครับ
ครับ
พอทำแล้วหาทางออกไม่ได้ก็เลยออกไปพบปะแฟนเพลงใหม่ออกไปตระเวนแสดงใหม่
ครับก็ไปเล่นคอนเสิร์ตไปเล่นคอนเสิร์ตก็ไปหาประสบการณ์แล้วก็
หาหาข้อมูลแล้วก็ดู search ข้อมูล
สิ่งที่ทุกคน ที่ทุกคน อ่าถามตลอดพี่ไม่ร้องเพลงแล้วเหรอพี่ไม่ออกเทปแล้วเหรอ
ที่ไม่ออกเทปแล้วเหรออะไรเงี้ย
พี่หนูชอบเพลงรักครั้งแรกพี่หนูชอบเพลงน้ำเน่าเงาจันทร์
ครับ
พอเริ่มคอนเสิร์ตพี่ขอเพลงนี้
ครับ
มันรู้สึกว่าไอ้เนี่ยมัน signature เราอะ
อืม
แล้วเราไปมัวแต่คิดว่าเฮ้ยเราอยากจะเป็น
ตึงตรึ
อะไรแล้วแต่แล้วก็
อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
แต่ก็เลยมองว่าไม่รู้ละใครจะคิดไงเราไม่สนใจแต่เราสนใจว่านี่คือพื้นที่ของเราวันนี้เราเราเราอยากรักษาพื้นที่ตรงนี้
อืม ครับ อือฮึ
เพียงแต่ว่าสิ่งใหม่ๆที่เราสอดแทรกเนี่ยคุณไปฟังว่าคุณชอบไม่ชอบก็
ตัดสินใจไป
นั่นก็อยู่ เรื่องตัดสินใจเอาครับ
อืม เออ ไม่น่าเชื่อโตมากับเพลงร็อกนะครับ ทำเพลงป๊อปร็อกมาตลอด วันหนึ่งพอทำอัลบัมของตัวเองก็รู้จักเอาเพลงพวกฟังก์เอาพังก์เข้ามาผสมผสาน
ครับ ด้วยความจริงผมฟังเพลงหลายแนวมากเลยครับ
อืม เหรอครับ
แต่ด้วยความที่ภาพลักษณ์ที่เราที่เราทำงานกันเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยสอดคล้องกับสิ่งที่เราอยากจะเป็นบางที
ครับ อืม
ซึ่งความจริงตอนผมแต่งเพลงสมัยที่ผมอยู่ในการตีสิบไปเล่นเปิดบิ๊กเบสนะครับ
ครับ
ผมก็แต่งเพลงสไตล์นี้มาตั้งตั้งนานแล้ว
อืมอือฮึ
ครับ ก็ยังยังยังมีเพลงที่ผมแต่งตั้งแต่สมัยม ห้า อย่างเพลงอธิบายเนี่ยที่มาใช้อัลบั้มที่สาม
ครับ ครับ
คือตอนเราออกอัลบั้มแรกเนี่ยเราขายกันนักเรียนเพราะนั้นเนี่ยภาษาเพลงจะเป็นภาษาแบบเหมือนเด็กใส่ซื่อ
ครับ อืม
จะพูดเยอะๆไม่ได้อะไรเงี้ยครับวัน
เยอะไม่ได้
ครับ
นี้คือเราโตขึ้นเราก็มีเพลงที่เรา
ตามอายุเนาะ
ตามอายุอ่าก็จะพูดได้เยอะขึ้นครับ
<chuckles> จริง ๆ โดยส่วนตัว รสนิยมส่วนตัวเป็นคนฟังเพลงแบบไหนครับบอล
โอ้ทุกแนวครับ
อ๋อ เห
ผม
เยอะ
รอครับ
ฟังทุกแนวเลยครับ
อะฮะ
แต่จริงๆชอบร็อก
อืม
ถ้าให้ใช้เลือกเลือกร็อกครับแต่ฟังทุกแนวเพราะว่าแต่ละแนวมันจะมีข้อดี
ใช่ใช่ครับ
มันจะมีหัวใจของมันว่าอ๋อแจ๊สคือแบบนี้นะฟังคือแบบนี้นะดิสโก้คือแบบนี้นะอะไร alternative อะไรแบบนี้
อืม อือ ๆ อืม อา แล้วบอลล่ะครับ
ครับชอบ
ชอบ ชอบฟังเพลงแบบไหน?
จริงเอกชอบคลาสสิก
บอลชอบคลาสสิกครับซึ่งความจริงเห็นบอลบอลเล่นกีตาร์ไฟแลบนี่บอลเล่นกีตาร์คลาสสิกกันแบบ
อ้อเหรอโอ้โฮ
จริงชอบคลาสสิกครับ
อืม
ชอบคลาสสิกครับ
เพราะมันมันมันเป็นเพลงบรรเลงผมชอบฟังเพลงผมชอบแกะเพลงบรรเลง
ครับ
เพราะมันเล่นแค่ตัวเดียวได้มันมันเป็นเพลงไงครับ
อืม ครับ
นี่ตัวคลาสสิกเลยครับ
อ้าว เหรอครับ
ชอบคลาสสิกครับ
แล้ว แล้วมันได้ ได้ถูกนำเอามาใช้ในงานของเราบ้างไหม?
ถ้าคลาสสิกนี่
มันก็ มันก็ได้ทางพวกทักษะครับได้วิธีคิดเนี่ยฮะ
อา
ได้วิธีคิดก็คือนั้นหนึ่งในการทำงานละ
อืมๆๆ
ครับ
ครับ คือหมายถึงว่าได้ ได้ คือพูดง่าย ๆ ว่า เบสิก นี่แน่นมาก พื้นฐานทางดนตรีนี่แน่นมาก
ก็พอได้
พอพอพอประมาณพอประมาณครับ
เล่นดนตรีถึงขนาดนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพอจะหยิบจับทำอะไรมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้ว
ใช่ครับ
เอ๊ย มันมันมันก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่
ครับ
อ่า อ่า จริง ๆ แล้วสัดส่วนของอัลบั้มชุดนี้เนี่ย พัฒนาการเนี่ยมันหยินกับหยางจริง
ครับ
ๆ อะ จริง ๆ แล้วถ้าพูดถึงภาพรวมของมันเนี่ย ระหว่างร็อกระหว่างพังก์
ครับ
หรือว่าง หรือว่า Funky อันไหนมันเยอะกว่ากัน
ครับ ครับ
หรือมันผสมผสานกลมกลืนไปหมด
คือเราเราจะไม่ได้บอกว่าอัลบั้มนี้เราเราเป็นแนวไหน
ครับ
อัลบั้มนี้คือเราบอกว่าเพลงช้าเนี่ยเราเป็น Bangkaew แต่เพลงเร็วเรามีทั้งดิสโก้
อืม อืม
shuffle
อือฮึ
พัง
ครับ
ฟังอย่างพังก็อย่างในเพลงปวสเนี่ยเป็นเพลงพังซึ่งเพลงนี้ผมก็แต่งไว้ตั้งแต่ปีห้าสิบเหมือนกัน
ครับ อา
ดนตรีนะครับแต่เรามาเขียนเนื้อใหม่
ครับ ครับ
ให้ให้ให้เข้ากับสิ่งที่เราต้องการ
มันมีที่มาด้วยนะฮะ
อ้าว เหรอครับ?
คือมีที่มามาจากเกิดมาจากการที่พ่อแม่ของแฟนคลับ
ครับ
โทรมามาหาพวกเรา
ครับ
บอกบัสบอลฝากลูกด้วยนะ
ครับ
คือลูกเขาชื่นชมพวกเราไงฮะ
ครับ
ก็เหมือนว่าคือต้องยอมรับว่าปัจจุบัน เด็กอะครับจะเชื่อเพื่อนมากกว่าพ่อแม่ถูกไหมฮะนั่นคือเรื่องจริงแล้วก็เลยว่าเฮ้ยถ้าในเมื่อเนี่ยเราเชื่อเพื่อนมากกว่าเนี่ยเพื่อนควรจะพาไปในทิศทางที่ดี
ครับ
คือ
อย่าพาไปในทิศทาง
อืม
อย่างอย่างเพลงเอา
ที่ไม่ดี
อือ ๆ
มันไปทิ้งที่ผมแต่งเนี่ยผมแต่งเหมือนเพื่อนพูดกับเพื่อนนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
รักกันจริงก็อย่าชวนเล่นยา
ชวนเล่นยาอะไรครับ
อืม
พูดตรงๆเลยครับอย่างนี้เลย
คือ พูดตรงๆเลยคือแบบเอามันไปทิ้งแต่ไม่มีใครต้องการหรอก
อืม
คือผมอย่างที่บอลอธิบายข้างต้นคือว่า เพื่อนวัยรุ่นเนี่ย
ครับ
มีอะไรปรึกษาเพื่อนไม่ค่อยปรึกษา
ครับ
ใช่
พ่อแม่เพราะนั้นเนี่ยเพื่อนเป็นตัวสำคัญที่สุด
อือฮึ อืม
ใช่
ครับก็ผมคิดว่าอย่างนั้นเราก็เป็นฟันเฟืองเล็กๆที่
ครับ
เป็นของสังคมถ้าวันหนึ่งฟันเฟืองเล็กๆมันมีเยอะๆมันก็อาจจะขับเคลื่อนได้ผม
มันก็ดี ครับ
ครับ
แค่คิดแค่ตรงนั้นเองครับ
อืมเดี๋ยวเราจะได้ฟังเพลงเอามันไปทิ้งในช่วงท้ายรายการที่แต่งมาให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือว่าปปสนี่แหละ
ใช่ครับปปสครับ
ถูกต้องครับ
ให้นำไปใช้ในการเผยแพร่ในการรณรงค์ให้เยาวชน
ใช่ครับ
ยาเสพติด
ละเลิกยาเสพติดอะไร
ครับ
ถูกต้องครับ
ก็ว่าไปนะครับ
ครับ
เอ่ออยู่ในวงการมาร่วมสิบปีคลุกคลีกับเด็กวัยรุ่นมากมายนะที่
ครับ
มากมายครับ
ในฐานะศิลปินคนหนึ่งแหละ
ครับ
ครับ
เป็นหัวใจวัยรุ่นคนหนึ่งแหละ
ครับ
หน้าที่หรือความรับผิดชอบหรือบทบาทที่ต้อง อะไรที่ต้องทำรับรับผิดชอบต่อสังคมและคนฟังของเราเองมันเกิดขึ้นมาตอนไหนครับยกอย่างเช่นเออมันเกิดขึ้นมาตอนไหนที่ต้อง
ครับ ครับ
ตั้งแต่งเพลงอะไรแบบเนี้ยให้คนแฟนเพลงอะไรแบบเนี้ย
ตอน จริงๆจริงๆก็คิดมาสักพักนะว่าจริงๆเราอยู่วงการบันเทิงมานาน
ครับ
นานแล้ว
แต่ผมคิดว่า เราโชคดีที่เราเกิดมาเป็นคนในวงการบันเทิงคนในวงการโชคดีกว่านะฮะ
ฮะ
สมมติว่าผมแบบไปเล่นคอนเสิร์ตหนึ่งที่ผมได้เจอคน
ครับ ครับ
หนึ่งพัน คนผมสามารถพูดเรื่องนี้คนได้ยิน
ฮะ
หนึ่งพัน คนสิบครั้ง หนึ่งหมื่น ร้อยครั้ง หนึ่งแสนนะนะ
อืม
ผมคิดแค่นี้ฮะเออเรา
เราก็คิดก่อน คือว่า
อืม
โชคดีนะคนทั่วไปอาจจะไม่ได้เจอคนเยอะๆหรือสามารถพูดให้คนได้ยินเยอะๆเราเป็นกระบอกเสียงได้แล้วก็เอ้ยเราน่าทำนะอะไรเงี้ยเราก็คิดมาอย่างนั้นครับก็เลยทำ
ครับ ครับ
แล้วอีกอย่างนึงก็คือว่าด้วยความที่วงเราเนี่ยเป็นวงที่แบบถ้าเรียกก็คือเป็นวงบ้านๆไม่ได้แบบฉูดฉาดไม่ได้อะไร
อืม
ครับ
พอมีเรามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย งานมันทำไม่ได้ยากมากเพราะว่าอย่างเช่นแค่ผมทำหัวหยิกๆบ้างเปลี่ยนเสื้อเนี่ยก็ดูว่าเออเปลี่ยนไปหรืออะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออมันก็สนุกไปอีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นงานดนตรีเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะเพิ่มสีสัน
อืม ครับ
ใส่เข้าไป
เข้าไปอย่างเพลงช้าๆที่เราฟังกันเนี่ยโสดไม่รู้ตัวเนี่ย
ครับ
เราก็ใส่พวกไวโอลินไวโอลาถ้าเราซ่อนไว้ในเพลงครับฟิลเตอร์พวก
อืม ครับ
คือดนตรีสังเคราะห์เยอะๆครับ
สังเคราะห์ซ่อนไว้แต่คือถ้าเป็นนักดนตรีจะได้ยินตุ๊ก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 
อืม ฮะ
อะไรเยอะแยะหมด
แต่ถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปก็เอ้ย Bangkaew
อ
Bangkaew
อะไรเงี้ยครับ
าใช้เวลาในการทำเพลงนานนะเอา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 ทีละเพลงก่อนเอาโสดไม่รู้ตัวเนี่ยรู้สึกเหมือนรายละเอียดทางดนตรีเยอะมาก
จริงๆขั้นตอนการผลิตอย่างที่บอกครับว่าไม่ยาก
ไม่ยากแต่คิดอะนาน
คือ
คิดนานใช่
คืออย่างตอนตอนตอนทำเสร็จปกติผมทำจะทำแต่งเพลงเสร็จปุ๊บผมก็จะ
อ่านเลย
อัดเป็น demo เป็น
อืม
guideline ไว้ก่อนแล้วก็
ครับ
อัดกล้องอัดอะไรก็ทำเป็นเพลงจน arrange เสร็จปุ๊บมานั่งฟังว่าเฮ้ยตรงไหนมันขาด
มาฟัง ขาดเกินล้น
อืม
ก็นั่งมาเติมอ๋ออันนี้เยอะไปอันนี้เอาอันนี้ออกอันนี้ขาดอันนี้เข้า
อะไรก็ว่ากันไป
อืม
เป็นเรื่องนั้นครับ
ครับอ่าเพราะฉะนั้นพัฒนาการถึงสิบเพลงแล้วชุดเนี้ยที่กำลังจะวางจำหน่ายในเดือนสิงหาคม
ครับ สิงหาครับ
คิดว่าสิบสิงหาครับต้นเดือนสิงหา
ใช่ไหมครับ ใช้เวลาในการทำนานไหมตั้งแต่เพลงแรกจนถึงเพลงสุดท้ายจนเสร็จสรรพเป็นอัลบัมที่พร้อมจะ
ความจริงเสร็จเสร็จแล้วเมื่อประมาณปีที่แล้วแต่น้ำท่วม
ใช่ครับ น้ำท่วม
ห้องอัดที่บ้านผมน้ำท่วมก็คืองานที่อยู่ในห้องอัดคือพังหมด
อ๋อ
พังหมดโสดนี่ก็คือสองรอบนะ
อ๋อเหรอครับ
อัดใหม่ครับอัดใหม่
ทุกเพลงสองรอบหมดเว้นเพลงที่สิบโชคดีที่ว่าพอน้ำท่วมเนี่ยมันได้เกิดการคิดงานใหม่
ครับ
เพลงที่สิบก็เลยแก้
อ
แก้ก็เลยผม
แต่งเพลงใหม่
า
ก็เลยได้แต่งเพลงที่สิบเป็นเพลงล่าสุด
แล้วแต่งไม่ไม่นานนี่ครับ
แต่งไม่นานแต่งไม่นานเพิ่งแต่งเมื่อสักต้น
ต้นปีครับ
อืมเพราะฉะนั้นทั้งสิบเพลงนี้มันผ่านการทำสองรอบหมดคือ
ปีครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ
รอบแรกมันไปกับน้ำ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อืมมัน material อะไรมันเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมครับมันเป็นไฟล์คอมพิวเตอร์หายหมดเลย
ใช่ครับ ก็พอห้องอัดพอน้ำแห้งเปิดมาคือกีตาร์คอหักกีตงกีตาร์ไปกองกันทุกอย่างพังหมด
ใจเสียเหมือนกันแล้ว
อืม
แต่ก็ตอนที่น้ำท่วมก็ทำใจแล้ว
ครับ
ทำใจว่า
ทุกคนทุกคนโดนครับ
ทุกคนโดนไม่ใช่
คิด
อืม
เราคนเดียวอะไรเงี้ย
แค่นั้น
ครับ เพราะฉะนั้นอ่าจริงๆแล้วเพลงนี้มันเสร็จไปร่วมปีตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วใช่ไหมแล้วก็กว่าจะมาถึงปีนี้
ปีที่แล้วครับ ปีปีที่แล้วครับ คือเราจริงตั้งใจจะปล่อยเดือนตุลาปีที่แล้ว
ฮะ
แต่น้ำท่วม
ครับ
ก็เลยแบบ อ่ะช่างมัน
อืม
ก็ก็เลยคิดว่าทำใหม่ก็ตั้งใจว่าปีห้าห้าจะออกให้ได้เพราะว่ามันจะครบ
ครบสิบปี
สิบปีบางแก้วพอดีก็เลยอ๋อโอเคสงสัยมันจะเป็นนิมิตหมายที่ดีของเราเราก็คิดว่าไปเองของคนนะครับ
อืมฮะ ฮะ ฮะฮะฮะ
อะไรประมาณนั้นครับ
อืมก็จริงฮะก็มาถึงสิบปีแล้วเราเห็นว่าความคิดความอ่านสองคนพี่น้องอ่าแฝดร็อกคู่แรกของเมืองไทยวันนี้เติบโตไปมากทีเดียวนะครับคาดหวังกับอัลบั้มชุดนี้ยังไงฮะนะ
ครับ
จริงๆคาดหวัง
เอ่อ วันนี้ที่ถามว่าคาดหวังไหมก็คือก็ หวังในใจก็คือว่าอยากให้เพื่อนๆอ่า
เล็กๆชื่นชอบกัน
ชื่นชอบซึ่งความจริงผมตอนที่ผมทำงานผมไม่ได้
ครับ
ไม่คิดเรื่องการค้าเลย
คิดถึงเรื่องการค้าก่อนเลย
อืมฮะ
อย่างที่ผมปล่อยเพลงผมก็ไม่ได้มีดาวน์โหลดหรือให้โหลดอะไรผมแค่รู้สึกว่าผมกลับมาแล้ว
อยากให้คนฟัง
ครับ
อยากให้คนฟังเพราะว่าทุกๆครั้งที่ผมไปอ่านอ่านในอินเทอร์เน็ตหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คนมาให้จะคนจะถามเสมอพี่กลับมาร้องเพลงเถอะมีความรู้สึกว่า
อืม
ยังมีคนกลุ่มหนึ่งรอเราอะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้มากมายแต่ผมได้ทำในสิ่งที่ผมทำแล้วมอบให้เขาก็มีความสุขแล้ว
อืม ครับ
ผมคิดว่าความสำเร็จเนี่ยมันจะเกิดต่อเมื่อวันนี้เราทำดีพอหรือยัง
เราตั้งใช่
อืม
เพราะตอนที่ผมทำงานทุกอย่างผมจะไม่ได้เอา reward เป็นตัวตั้ง
ครับ
ผมจะเอา
ไม่ได้เอาเงินเป็นตัวตั้งเลย
สิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยเป็นตัวตั้งว่ามัน
มันดีพอหรือยัง
จะมีมูลค่าเท่าไหร่ ถูกไหมครับถ้าเราคิดว่า
ครับ
ท่านทำอัลบั้มนี้เพื่อที่จะได้เงินเท่านี้ ผมคิดว่านั้นมันเป็นการการค้าไปหน่อย
ผิดผิดโจทย์ผิดโจทย์
อ่า
ผมคิดว่าทำให้ดีที่สุดก่อนแล้วทุกอย่างจะตอบเองว่าสิ่งที่ทำดีทั้งหมดเนี่ยมูลค่าเท่าไหร่
ใช่คิดแค่นั้นเลยครับเลยทำ
อืม
แค่นั้นเองครับ
ครับ
อย่างสมัยก่อนนี่ทำอัลบั้มสมมุติว่าทำอัลบั้มสิบเพลงห้าเพลงแข็งแรง
ครับ
อีกห้าเพลงเล่น
ฮะ
แต่อัลบั้มนี้ไม่ใช่
คือคือเมื่อก่อนเคยแต่งเพลงใช่ไหมแบบว่าประมาณนี้เพลงนี้ดัง
อ๋อ
ได้ละ
คิดว่าดังเราก็แต่งแล้วมันก็รู้สึกเออมันก็เป็นเพลงที่ฮิตในสมัยที่ผมแต่งตอนนั้นนะครับ
ครับ ครับ
แต่สมัยนี้ผมก็ไม่ได้คิดว่าเอ้ยมันจะฮิตหรือมันจะไม่ฮิตแต่รู้สึกว่าเราชอบกับมันทุกอันเลย
อืม
ในเมื่อเราชอบถ้าเราชอบคนอื่นจะชอบไม่ชอบนั้นก็อยู่ที่
เขาที่ตัดสินใจ
ตัดสินใจแล้วครับ
ครับ
ครับ
ยิ่งในโลกที่วงการเพลงสมัยนี้มันเต็มด้วยการแข่งขันนะครับมันต้องศิลปินตัวจริงเท่านั้นถึงจะอยู่ได้เพราะฉะนั้นงานเพลงแต่ละเพลงก็เรียกว่าไม่ให้ผ่านมาง่ายๆถ้าเราไม่ชอบถ้า
มากมากครับ ครับ
ต้องครับ
เราไม่สนุกกับมันก็ไม่อยากจะทำใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ครับ
สุดท้ายให้ฝากถึงแฟนเพลงของทั้งคู่นะครับอัลบั้มพัฒนาการ จะสื่อสารอะไรไปถึงคนฟังและอยากให้คนฟังได้รับอะไรแล้วก็
ครับ ก็
อ่ะพี่บอลเชิญก่อน
สิ่งแรกผมคงต้องขอบคุณรายการก่อนนะครับที่ให้บัสบอลมาสัมภาษณ์นะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ยังไม่ลืมพวกเราบัสบอลบางแก้วนะครับวันนี้ห่างหายไปนานนะครับวันนี้กลับมาแล้วนะครับอัลบั้มใหม่สิบเพลงใหม่คิดว่าน่าจะชอบกันนะครับไม่มากก็น้อยครับผม
ครับ
ก็ฝากให้ติดตามผลงานของเราแล้วกันนะครับก็อย่างที่บอลบอกว่าหายไปนานวันนี้กลับมาแล้วก็ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับเราก็จะตั้งใจทำงานให้ดีต่อไปเรื่อยๆครับ
ครับผม
เอาละครับนี่คือพี่น้องฝาแฝดนะครับคู่ร็อกเป็นวงร็อกวงแรกของไทยที่ สองสีพี่น้องมาทำงานเพลงด้วยกันเป็นฝาแฝดด้วยนะครับแล้วก็
ครับ ครับผม
สิบปีผ่านมา เริ่มจากแค่เป็นแฟนเพลงของกลุ่มวัยรุ่นวัยเรียนนะครับจนถึงวันนี้ความคิดของหนังพวกเขาเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับแฟนเพลงของบางแก้วก็กลับมาติดตามฟังงานเพลงของพวกเขาได้แล้วก็พวกเขายังมีสารอะไรบางอย่างที่อยากจะบอกแฟนเพลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ ครับ
เรื่องราวทั้งหมดในช่วงสิบปีที่ผ่านมาพวกเขาอยากพูดอะไรก็คือติดตามฟังได้ในอัลบั้มพัฒนาการ
อัลบั้มล่าสุด
ครับผม
ใช่ครับ
บอกทุกอย่างในนั้นนะครับรวมถึงพัฒนาการทางดนตรี
ครับ ครับ
ที่เขาเติบโตขึ้นด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากบอลมากนะครับที่
ขอบคุณมากครับพี่โจครับ
ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ผม
ครับ วันนี้ Mango Musika เราจะจบด้วยเพลงที่มีชื่อว่าเอามันทิ้งไปนะครับเดี๋ยวเราจะเคลียร์เวทีให้พี่น้องคู่นี้ได้ขึ้นมาบรรเลงลวดลายเพลงร็อกในแบบฉบับที่หลายคนคุ้นเคยนะครับปิดท้ายรายการ Mango Musika ของเราในวันนี้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับวันนี้เราสามคน ลาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ในว่ารักกันอยู่เสมอ แล้วเธอก็ลืมฉันเพราะถ้ารักกันอยู่เสมอ เธอคงไม่เลือกมันรักกันจริงก็อย่ามาชวนเล่นยา ชีวิตมีค่าไม่ควรต้องจบไป เอามันไปทิ้งเอาไปให้ไกล เอาไปฉันไม่ต้องการเอามันไปทิ้งให้ไกลแสนไกล ชีวิตไม่ทรมานเอามันไปทิ้งเอาไปให้ไกล ไม่มีใครเขาต้องการเอามันไปทิ้งให้ไกลแสนไกลเอามันไปทิ้งให้ไกล คงไม่ต้องเคลียร์ไม่ต้องย้ำ ไม่ทำและไม่สน ไม่ต้องพูดเลยเรื่องเหตุผล ยังไงก็ไม่เอารักจริงก็อย่ามาชวนเล่นยา ชีวิตมีค่าไม่ควรต้องจบไป เอามันไปทิ้งเอาไปให้ไกล เอาไปฉันไม่ต้องการเอามันไปทิ้งให้ไกลแสนไกล ชีวิตไม่ทรมานเอามันไปทิ้งเอาไปให้ไกล ไม่มีใครเขาต้องการเอามันไปทิ้งให้ไกลแสนไกลเอามันไปทิ้งให้ไกล เอามันไปทิ้งเอาไปให้ไกล เอาไปฉันไม่ต้องการเอามันไปทิ้งให้ไกลแสนไกล ชีวิตไม่ทรมานเอามันไปทิ้งเอาไปให้ไกล ไม่มีใครเขาต้องการเอามันไปทิ้งให้ไกลแสนไกลเอามันไปทิ้งให้ไกล
สนับสนุนโดย Major Cineplex ซื้อตั๋วหนังผ่านมือถือครั้งแรกในเมืองไทย สะดวกสบายเพียงเข้าไปที่ เอ็ม ดอท เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ ดอท คอม จากมือถือทุกระบบ